ถ้ายังรู้สึกไม่ใช่ก็ลาออกครับ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลย พี่เบนใช้คำนี้เลยนะครับ คือหลายๆคนนะครับมันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เครียดมากๆ ได้สิ่งดีๆมา แต่ไม่กล้าลาออกเพราะรู้สึกว่ารู้สึกผิดรู้สึกล้มเหลว พี่เบนใช้คำนี้นะครับ อ่ะถ้าใครที่เป็น character นี้รู้สึกว่าแบบโอ้ได้เงินเดือนเยอะจังเลย ต้องทำให้เต็มที่นะ รู้สึกเขาให้โอกาสมาแล้วอะครับ แต่กลายเป็นว่าเรากดดันเราเครียดมากเราทำงาน late มากเพราะเราอยากให้ทุกอย่างมัน perfect นะครับบางครั้งนะครับ ถ้ามัน drain energy เรามากๆ แล้วเรารู้สึกว่านี่คือเนื้องานที่มันไม่ใช่แล้ว เราทำแล้วเราไม่ได้มีความสุข เมื่อก่อนเราเคยทำงานแล้วเรายิ้มเรามีความสุขอะเรารู้สึกว่าทำงานประมาณเนี้ย pattern ประมาณเนี้ยมันใช่สำหรับเรามากๆเลย แต่วันนี้องค์กรเปลี่ยนหมดเลย ใช้ซอฟต์แวร์ตัวใหม่ใช้ AI ต้องโทรหาลูกค้าต้องหา lead ต้องขายเองด้วย ต้องบริหารไม่ได้เป็น manager ต้องบริหารทีมอีกนะ แต่ให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยนะครับดังนั้นสำหรับพี่เบนนะครับ การลาออกก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะพี่เบนของนี้นะครับ โลกการทำงานทุกวันนี้ครับมันไม่ใช่ทุกอย่างมันฟิตกับเราเสมอไปครับ แต่สำหรับพี่เบนนะครับ พี่เบนรู้สึกว่าสุขภาพจิตในการทำงานสำคัญที่สุดนะครับดังนั้นนะครับความกล้าหาญที่จะเผชิญ fear ที่เราจะกล้าลาออกเนี่ยมันทำได้หรือเปล่านะครับ อันนี้สำหรับพี่เบนนะครับลองตกตะกอนตัวเองเยอะๆนะครับลองมองหางานที่เราตกตะกอนตัวเองมาแล้วว่าเราอยากได้เงินเดือนประมาณนี้ตำแหน่งงานประมาณนี้ pattern การทำงานแบบนี้นะครับแล้วเราทำงานแล้วเรารู้สึกว่า เราพิสูจน์ตัวเองอะ จากใจเราจริงๆอะครับแล้วมันออกมาเป็นมูลค่าของเงินและตำแหน่งงานที่มันคู่ควรเราจะมีความสุขมากๆ แต่เราไม่ได้พิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาเพื่อเซิร์ฟหัวหน้างาน หรือว่าเพื่อเซิร์ฟบริษัทนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับพี่เบนนะครับถ้าหลายคนรู้สึกว่าสำรวจตัวเองมาแล้ว แล้วมันไม่ใช่จริงๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกคนรักตัวเองนะครับลาออกมาไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลย อย่าไปมองเลยนะครับว่าสมมุติมีรุ่นพี่หรือมีคนแบบพี่เบนนะครับเป็นผู้ใหญ่สไตล์พี่เบนบอกว่าน้องลองลาออกมาน้องจะเสียwork experience นะครับน้องจะเสียแบบ record นะน้องลาออกมาก่อนวันสัมภาษณ์งานมันยาก ใช่ครับนั่นคือเรื่องจริงนะครับ แต่คนแนะนำอะครับควรจะเข้าใจ character ของคนคนนั้นที่มาคุยกับเรามากกว่านั้นนะว่าคนที่มาคุยกับเราอะความสุขของเขาอะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สังคมสร้างขึ้นมาก็ได้นะครับ เรามาหา solution กันดีกว่า